มาจากวัด บ้านกุดเรือคำนะครับ บ้านกุดเรือคำ บ้านกุดเรือคำ วันนี้ก็คงละว่าเราก็เห็นมากหน้าหลายตา เสือพาไปก็มาแล้ว
พ่อสวัสดีค่ะ
ก็สมร
สวัสดีค่ะพ่อ
โอ้ มาแต่เช้านะครับ มาแต่ตี 5
<laughs> มาจะ 6 โมงแล้วพ่อเอ้ย
พร้อมเนี่ยมาแต่เช้าไม่หนาวนะครับ
หนาวมือสั่นอยู่ค่ะ มือสั่นอยู่ สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนล สมรชาแนลนะคะ หนาวมือสั่นดัดๆ อยู่ โอ้ย ไปตามไม่แห้งเนาะ เออ พ่อบอกแม่เด้อ มีลำ 9 โมง บอกเพิ่นเด้อ
พอดี วันนี้เราก็ได้อะไรเนาะ ของขวัญจากกองบุญนะครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะได้เดินทางมาเที่ยวนะทุ่งนาลุงพลแห่งนี้
สวัสดี FC ทุกคนนะคะ
กลางนาของทุกท่าน
วันนี้ทำไมมันสวยจังเลย
เดี๋ยวพี่เสือจะพาไปดูตรงซุ้มหัวใจนะ
สวยมากนะ FC นะคะ สวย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 นะคะ โอ้ย งามอีหลีอีหลอ
มายังเห็นเป็นแสงมองๆ อยู่
ซุ้มหัวใจก็งามงามเด้อพี่น้องเลย เนี่ย ซุ้มทางเดินหัวใจนะคะนี่
เป็นสวนดอกไม้นะครับ สวนดอกไม้ โอ้ กำลังสวยมาเร็วๆ นะครับ มาก่อนวันยิ่งดีนะครับ จะได้มาชมดอกไม้สวยๆ ของเรา นี่นะครับ สวนหย่อม แล้วก็ยายฮันนี่ศรีกกอกนะครับ ตื่นมาทำงานตั้งแต่ตี 4 ครึ่ง
ฮะ คือตื่นมาหยังแต่ตี 4
จมอยู่แต่ตี 4 ครึ่ง ทำงานไปด้วยจมไป
ว่าไปทั่วทีปหลาย
นะครับ งานของเรา เราจะไปเกาอีก 17 เต็นท์นะครับวันนี้ นี่นะครับ ขยันจังเช้านะครับ ตั้งแต่ตี 4 ครึ่งนะครับ มาเก็บขยะ
โอ้ FC เอ๋ย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนล ยายคือหนาวแท้เนาะ ไฟหนาว สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านนะคะ โอ้ย ขำเมื่อคืน <laughs> ยายขำจนน้ำตาไหล <coughs> วันนี้ยายขำเมื่อคืน ยายขำจนน้ำตาไหล ไหลแบบไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ขำจนน้ำตาไหลตัวเองนะคะ FC ยายลงคลิปไป ปล่อยคลิปไป 2 ชั่วโมงนะคะ <laughs> มีคนดูคนศูนย์ไลค์ ขำขำ ยายหัวเราะจนแบบ หัวเราะจนน้ำตามันไหลออกมาแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ โอ้ย แม่ออฟมาแต่เช้าเลยนะคะ FC นะคะนี่ เราอยู่ซุ้มตรงนี้ก็สวยเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ FC นะคะ ตอนนี้ยอดยางกำลังแตกใบอ่อนเนาะ โอ้ยหนาวดิ
สวัสดีนะคะทุกคนทุกท่านค่ะ โอ้เสร็จแล้วนะคะก็ทำทางเดินเสร็จแล้ว
หนาวหนาว
ถ่ายคลิปไปก่อนตอนนี้สาวปานขึ้นรถรออยู่นะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเอาเปลี่ยนเพื่อนขึ้นรถก่อน
เดี๋ยวเพิ่นก็สิล่ำคือกัน
ขอบคุณทุกต้นได้
สาวปานก็ลำด้วย
โอ้ FC เสร็จแล้วนะ
แม่สวยไหม สวยเนาะ ก็ทำทางเดินสวยมาก
ก็สวยแบบนี้แหละมันงาม ก็บานแล้วนะคะ อันนี้บานเด่งเลย
สวัสดีตอนเช้าค่ะแม่
คุณกีธิดาสวัสดีค่ะอ๋อ โอ้ ธิดา
อื้อหือ โอ้ยแม่กระตา
บานแฉ่งแล้วนะเนี่ย บานจนสุดบานเลย โอ้โห นี่นะคะ อันนี้สีเหลืองสีขาว
โอ้ย โอ้ย
แต่ทางนี้จะมีบานนะคะ
FC จ๋าดอกไม้สวยก็